ทานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ปัญจปัญญาสุตระปัญญตตาติกานิทเวสังวัจจรตตานิ หติกันตานิปัจจุบันกาลวเสนะ อาสารามาสัสสะ ชัพพีสติมังทินังวารวเสนปนะครุวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนายุกาลคณนา สาลเกตภา นิ สุปมัสดุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาบัดนี้ศาสนายุการล่วงแล้ว ได้ 2,555 ประวัติศาสตร์ ปัจจุบันสมัย กรกฎาคมมาสสุรตินที่ 26 พฤหัสวาน พระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีนัยยะอันท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พะหุงเวสรนังยันติปปตานิวนานิจา อารามลุกขเจตยานิ มนุสสาพยจติตา ติ บัดนี้ อาตมาภาพ อยากแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในอุตตมสรณกถา แผ่นาความตามพระพุทธพจน์ว่า ด้วยเรื่อง ที่พึ่งอันประเสริฐของชีวิต เพื่อ ประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาดาสี แก่สาธุชนผู้สนใจ ในการฟังธรรมทั้งหลาย เนื่องในโอกาสวันนี้ เป็นวันแห่งการฟังธรรม หรือที่เรียกว่าวันธรรมสวนะ จึงขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ตั้งใจสดับรับฟังด้วยดี เพื่อเป็นประโยชน์ทั้งในส่วนที่เป็นบุญกุศล และความรู้ความเข้าใจ ที่จะพึงบังเกิดมีตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามพระพุทธพจน์ ที่อาตมาภาพได้ยกมาเป็นบทเบื้องต้นนั้นว่า พระหุงเวสรนังยันติเป็นอาทิ ซึ่งมีความหมายว่า มนุษย์เป็นจำนวนมากทีเดียว ยามถูกภัยคุกคาม พากันยึดถือภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้างอารามบ้าง รุกขเจดีย์บ้างมาเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่พึ่งนั้นหาใช่ที่พึ่ง อันเกษมจากโยคะไม่ เพราะ บุคคลอาศัยที่พึ่งนั้นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใด ถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ย่อมเห็นแจ้งอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นความดับทุกข์ และเห็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ คือมรรคมีองค์แปดประการ ด้วยปัญญาชอบที่พึ่งนั้นแล เป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุด เพราะบุคคลอาศัยที่พึ่งนั้นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ คำว่าภัยคือความกลัว หรือสิ่งที่น่ากลัว มนุษย์ส่วนมากเมื่อประสบกับสิ่งที่ น่ากลัว คือภัยธรรมชาติ ได้แก่อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัยเป็นต้น หรือปัญหาความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ได้แก่ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจความคับแค้นใจ